ทุกท่านครับ ผมจะทำการเปิด ผึ้งงานที่อยู่ในกระสอบ ออกมาเพื่อค้นหานางพญานะครับ ตอนนี้เราอยู่ในมุ้งนะครับ ก็ ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับการ ค้นหานางพญา เพราะว่า อยู่ในบริเวณที่ เราจำกัดไว้ ไม่ต้องซีเรียส ยังไงก็ต้องเจอท่านางพญามา ตามผึ้งงานในกระสอบที่เราเอามาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เราจะทำให้ นุ่มนวลที่สุดนะครับ เพื่อลดการเครียด ของผึ้งให้ มากที่สุด เปิดปากกระสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับทุกท่าน เราจะเริ่มกระบวนการหานางพญานะครับ ถ้าเขามาตามผึ้งงานพวกนี้อย่างไงก็ต้องเจอนะครับสำหรับนางพญา อุ่นมากเลยนะครับ ทุกท่านข้างในเห็นไหมตรงที่มือผมนะครับ อยู่ซอกกลางระหว่างฝูงผึ้งครับ อุ่นมากเลย อากาศหนาวๆนะครับ ตอนนี้ แต่ว่าตรงนี้อุ่นมาก ผึ้งเขาให้ความอบอุ่นกันดี ทุกท่าน อุปสรรคของเราตอนนี้คือ หลอดกักนางพญาที่เรา ใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ จะมีนางพญาไม่รู้รังไหนต่อรังไหนครับ ที่ผมไปกักมา มันจะปล่อยกลิ่น ปล่อยกลิ่นใส่หลอดตัวนี้ไว้เนี่ยครับ ผึ้งงานไม่ยอมหนีจากหลอดกักนางพญาผมเลยครับนี่ ผมคิดว่านางพญาถ้ามาพร้อมกันกับผึ้งงานน่าจะออกไปข้างนอกแล้ว ว่าผึ้งงาน เริ่ม ออกจากกระสอบหมดแล้วนะครับ แต่เรายังไม่เจอผึ้งนางพญาเลย ดูครับทุกท่าน เต็มเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปค้นหานางพญา อยู่ตรงฝูงข้างหน้า ที่เราเห็นณตอนนี้นะครับ น่าจะเห็นผ่านๆนะครับ ไม่รู้ว่าเฟรมกล้อง จะเห็นหรือเปล่านะครับ ทุกท่านครับ จับได้เรียบร้อยแล้วนะครับ นางพญาตัวถ้าดูเพลินๆน่า ใครที่ไม่ค่อยสังเกตจะคิดว่าเป็นผึ้งตัวผู้นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นนางพญานะครับ ตัวนี้นี่ครับ เฟรมกล้องมันมันมัน มันไม่เห็นเหมือนเรามองตาเปล่านะครับ แต่พิสูจน์ได้ถ้าเป็นนางพญา จริงๆเราไปวางหลอดตรงนี้ไว้เดี๋ยวผึ้งงานก็มาตอมนะครับ ถ้าผึ้งงานมาตอมแสดงว่าตัวที่เรากักเป็นนางพญา คือหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นการผ่าแยกรังหรือการจับผึ้งอพยพประมาณนี้ อุปสรรคของมือใหม่นั่นก็คือ หานางพญาไม่เจอนะครับเพราะฉะนั้นทำบ่อยๆ ทำบ่อยๆนะครับ สำเร็จไม่สำเร็จก็ช่างขอให้เราได้เรียนรู้แต่ก่อนผมก็มีปัญหา เรื่องการหานางพญาไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นนางพญาไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นผึ้งตัวผู้เพราะมันตัวใหญ่นะครับมันตัวใหญ่เหมือนกันผึ้งตัวผู้ก็ตัวใหญ่ ถ้าสังเกต นะครับไม่ดีบางคนมือใหม่อาจจะคิดว่าผึ้งตัวผู้คือนางพญา นะครับแต่ถ้าทำบ่อยๆเราจะรู้ นะครับเดี๋ยวผมจะวางหลอดกักนางพญา ลงในกล่องนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับเราจะวางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวรอ ผึ้งงานเข้ามาหา ผึ้งนางพญา ก็จะเป็นอันเสร็จ เราจะปิดไม่สนิทนะครับจะเปิดไว้ประมาณนี้ ให้ผึ้งงานเข้าไปหานางพญาได้ โอเคครับเรียบร้อย เดี๋ยวตอนเย็นๆเราจะมาย้าย ถ้าผึ้งงานพวกนี้ เข้าไปหานางพญาหมดเราก็จะย้ายนะครับ